สวัสดีครับตีครับคุยได้เลยครับ
ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีค่ะ อยากจะถาม เรื่องซื้อเงินก่อนค่ะ
สนใจอยากฝากขายหรือว่าสนใจอยากซื้อครับ
อยากขายค่ะ
อยากฝากขายครับอยากฝากขายง่ายๆนะครับส่งมาที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
Facebook มานพแซ่ล้อครับส่งภาพมาใต้คลิปของมานพแซ่ล้อนะครับ จะมีคนเห็นอยู่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะค่ะ
470,000 คนครับจะมีคนเห็นโพสต์เนี่ย
อ๋อ
470,000 คนครับ ทำอะไรแบบเปิดเผยคือไม่ต้องแอบกันเลยนะครับเราสามารถโชว์ของให้กับคนไทยดูได้เลย แล้วก็เวลาฝากขายจะมีกลุ่มขายได้กับกลุ่มที่ขายไม่ได้ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
กลุ่มที่ขายได้คือกลุ่มคนที่เขาขายราคาที่คนทั่วไปซื้อได้ครับ เช่นถ้าขายหลักร้อยนะครับก็จะมีคนสนใจแต่ถ้าเราประกาศนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับเขาก็จะปัดทิ้งไปก็คือเขาจะไม่สนใจอะครับ
อ๋อ
สนใจฝากขายไหมครับ
สนใจแต่ถ้า จะซื้อต้องทำบัตร บัตรอะไรนะ
ไอ้พวกทำบัตรหรือว่าขอเงินก่อนคือโจรครับไอ้พวกขอไอ้เงินก่อนอะอะไรก็แล้วแต่นะครับคนไทยทั้งประเทศฟังพร้อมกันดังนี้เลยนะครับว่าถ้าเกิดใครขอเงินเพื่อนๆก่อนแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับพวกนั้นคือโจรครับเข้าใจไหมครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดใครขอเงินก่อนพวกนั้นคือโจรเราบอกคนข้างบ้านไปเลยว่าเฮ้ยของพวกนี้ถ้าเขาอยากซื้อเขาก็ต้องจ่ายตังค์ให้เราก่อนนะครับ
มีคนหนึ่งเขาว่า ถ้าจะขายต้องทำแบบรับซื้อก่อน
พวกนั้นคือโจรครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ
เข้าใจไหมครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าอยากฝากขายนะครับง่ายๆเลยครับส่งภาพมานะครับที่ Facebook มานพแซ่ล้อครับ ส่งภาพมานะครับที่ Facebook มานพแซ่ล้อครับ และอย่าไปโอนเงินให้พวกโจรก่อนนะครับ
ค่ะ
รออยู่นะครับส่ง
โซ โซใน ไลน์หรือโซในอะไรคะ
ใน Facebook ครับ
ในเฟซบุ๊ก
Facebook มานพแซ่ล้อครับ
โอเคโอเค โอเคค่ะ
ได้ครับเพราะฉะนั้นห้ามโอนก่อนนะครับใครโอนก่อนพวกนั้นคือโจรครับ
อ๋อต้องไม่ต้องทำใบรับซื้อ
พวกนั้นคือโจรพวกนั้นคือโจรครับเพื่อนๆพวกนั้นคือโจรเนาะเพราะฉะนั้นนะครับอยากขายได้ก็ขายให้ถูกแต่ถ้าขายแพงก็ไม่มีคนซื้อครับ
อย่างนั้น เอ่อถ้าจะขายต้องทำยังไงคะ